มาค่ะติดฟิล์มกันติดเองได้ไม่งอช่างจ้าทุกวันนี้ฝนไม่เข้าร้านแล้วนะคะสั่งแค่ออนไลน์แล้วก็มาติดเองเลยจ้าฝนเลือกเป็นของ iFilm นะคะอันนี้ฝนเลือกแบบว่าเป็นฟิล์มกันมองนะคะฟิล์มกระจกกันมองข้างนะคะทุกคนเป็นแบบเต็มจอนะคะความแข็งแรงระดับ เก้า เอช เลยค่ะเขาบอกสัมผัสลื่นนะคะลดรอยนิ้วมือด้วยฝนชอบมากเลยนะคะมาดูวิธีการติดค่ะการติดก็ไม่ยากเลยนะคะอุปกรณ์เขาก็ให้มาครบเลยค่ะสำหรับการติดฟิล์มเนาะก็จะมีแบบว่าผ้าแห้งผ้าเปียกแล้วก็สติกเกอร์นะคะสำหรับแตะฝุ่นออกเนาะนี่ก็จะมีแบบนี้เลยผ้าแบบนี้แล้วก็มีผ้าเปียกนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้เลยค่ะฟิล์มเก่าออกนะคะแล้วก็ฉีกผ้าเปียกออกเลยค่ะมาเช็ดคราบเกาที่ติดกับโทรศัพท์ออกนะคะก็เช็ดเช็ดแบบนี้เลยนะคะพอเช็ดเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะคะมาเช็ดต่อพอใช้ผ้าแห้งเสร็จแล้วเราก็ใช้สติกเกอร์นะคะมาแตะแตะฝุ่นออกนะคะเพื่อเวลาเราทาบลงจะได้ไม่เกิดฟองอากาศนะคะแบบนี้ทั้งสองด้านเลยก็ทาบลงไปค่ะฟิล์มก็จะดูดเองเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ลูบๆฟองอากาศออกเลยค่ะชอบมากเลยค่ะน้องสัมผัสลื่นนะคะแล้วก็ติดง่ายด้วยใครที่สนใจก็ตามได้ที่ตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปตรงแคปชั่นนะคะ
เมื่อดึงฟิล์ม ฝน